สวัสดีครับคุณสุ
สวัสดีค่ะพี่ป๋อง
สุครับเล่าเรื่องนี้ให้พี่ฟังหน่อยนะฮะแล้วก็แฟนๆรายการเดอะช็อคฟังหน่อยครับเรื่องของการไปเช่าบ้านอยู่กับผีที่เชียงใหม่เมื่อสักสี่ปีที่ผ่านมานะฮะเห็นบอกว่าตัวเองอยู่เขาเรียกอยู่ร่วมในเหตุการณ์ด้วยมันคืออะไรยังไงอะครับ
ใช่ คือย้อนไปเมื่อสี่ปีที่แล้วสุมาคบกับแฟนคนเนี้ยแล้วเขาทำธุรกิจสินเชื่อนะคะ
อืม ครับ
แล้วก็ด้วยหน้างานของแฟนสุอ่ะมันจะต้องย้ายไปแต่ละจังหวัดย้ายไปเรื่อยๆเหมือนเป็นแผนกตรวจพนักงานค่ะ
อืม
ไปตรวจที่สาขานี้ทีละจังหวัดไปย้ายไปเรื่อยๆจังหวัดละหกเดือนบ้างหนึ่งปีบ้างอันนี้ก็แล้วแต่ว่าเขาจะบุ๊กให้ไปกี่เดือนหรือว่าหนึ่งปีทันทีที่มีคำสั่งมาเนี่ยทางเจ้าของสาขาเขาจะเช่าบ้านไว้ให้พวกสุเลยค่ะ
ครับ อืม
ติดต่อทำสัญญาเช่าเอาไว้เลยขั้นต่ำก็คือสามเดือน
ครับ
เพราะว่าหน้างานอย่างน้อยๆอ่ะไปแล้วอ่ะสามเดือนมีแน่ๆที่จะต้องอยู่ตรงนั้นก็ไปได้บ้านหลังนึงค่ะแล้วเขาก็บอกกับแฟนสุแล้วก็สุว่าบ้านหลังเนี้ยเป็นบ้านใหม่เป็นหมู่บ้านจัดสรรพี่เขาเพิ่งทำมาใหม่เลยพี่เข้าไปตรงนี้ตรงนี้นะอาจจะลึกลับนิดหน่อยแต่ว่าค่อนข้างบรรยากาศเงียบสงบไม่วุ่นวายดีครับ
อืม อืม ครับ
พี่ไปดูบ้านก่อนก็ได้โอเคไหมถ้าไม่โอเคยังไงพี่บอกผมนะสุได้ยินแล้วก็คุยกับแฟนว่าอืมบ้านใหม่ถึงจะเป็นบ้านเช่าอย่างน้อยเราก็ไม่เข้าตำราหนังผีทั้งหลายแล้วแหละอย่างน้อยบ้านใหม่เธอสบายใจได้ก็ไปดูบ้านกันค่ะพอไปถึงบรรยากาศร่มรื่นเลยค่ะ
อืม อืม
แต่สิ่งที่แปลกของหมู่บ้านจัดสรรหมู่บ้านเนี้ยคือบ้านทุกหลังเลยนะพี่
ครับ
ไม่มีศาลพระภูมิ
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยค่ะ
อืม
จะมีเป็นบางหลังที่เพิ่งเหมือนทำพิธีตั้งศาลพระภูมิใหม่
ครับ อืม
เพราะมันยังหลงเหลือร่องรอยของพิธีการตั้งศาลอยู่ยังมีดอกไม้สดยังมีของเส้นไหว้อยู่บ้าง
ครับ
แต่ก็จะมีเป็นบางหลังค่ะนับหลังได้เลยในเขตนั้นน่ะ
อืม
รอบหมู่บ้านก็คือโล่งเลยค่ะเงียบสงบอย่างที่เขาบอกสุมาจริงๆบรรยากาศดี
อืม ครับ
ถ้าตอนเช้ามานี่น่าจะเจอหมอกเพราะว่าเชียงใหม่เนาะแล้วตอนสุไปนั่นคือปีใหม่เลยซึ่งยังอยู่ในหน้าหนาวพอเข้าไปถึงที่บ้านก็ใหม่จริงค่ะพี่ป๋องแต่ก็เหมือนกันว่ายังไม่มีศาลพระภูมิ
อืม ครับ อืม ครับ
พอสุลงรถไปปุ๊บตั้งแต่หน้าบ้านเลยค่ะสุสะดุดขาตัวเองนิดหน่อยตรงที่
อืม
ประตูหน้าบ้านเขาเปิดบ้านมาให้สุดูเรียบร้อยแล้วนะคะทำให้เรามองเห็นข้างในละ
ครับ อืม
ประตูหน้าบ้านประตูข้างใน
ครับ
ประตูโถงกลางห้องครัวถึงข้างหลังมันตรงเป็นแนวดิ่งเลยค่ะ
อืม ครับ หือ คือตรงกันแบบ
คือประตูทุกบาน
ตรงกันหมดเหรอ?
ใช่ค่ะประตูทุกบานตรงกันหมดเลย
เออ
คือสุสามารถรับเอ่อสมมุติว่าสุสั่งของมาหน้าบ้าน
อืม อืม
สุสามารถรับพัสดุและเดินทะลุทีเดียวถึงหลังบ้านได้เลยค่ะ
ครับ เหรอ? แล้ว แล้วบ้านเขา
ใช่ค่ะพี่ป๋อง
บ้านเขากี่ชั้น สอง ชั้น
เอ่อเป็นบ้านชั้นเดียวค่ะ
อ๋อชั้นเดียว อืม
เป็นบ้านชั้นเดียวแต่ประตูตรงกันหมดเลย
ครับ อืม
สุก็อือหือประตูตรงกันเลยอ่ะ
ครับ
อย่าคิดมากทุกหลังเขาก็ทำเหมือนกันซึ่งสุมองข้างๆละทุกหลังมีลักษณะคล้ายกันหมดเลยค่ะคือประตูประตูเนี่ยตรงกันหมดเลยสุก็เข้าไปอยู่ช่วงแรกๆที่สุไปอยู่เหตุการณ์แปลกๆคือกับข้าวที่สุทำเนี่ยตอนเย็นซึ่งหน้าหนาวเช้ามามันไม่น่าจะเสียใช่ไหมคะพี่ป๋อง
อืม ครับ อืม
เพราะอากาศมันเย็นจัดเลยนะแต่เช้ามากับข้าวทุกอย่างของสุเสียหมดเลยบูดหมดเลย
อืม ครับ
และมีร่องรอยของการกินสุก็ว่าอืมพวกน้องเขามาแล้วเขามากินทีหลังกันหรือเปล่าอ่ะสุก็ยังไม่คิดมากทีนี้พอกับข้าวมันบูดบ่อยๆสุก็เลยว่าสั่งตู้เย็นมาเอาตู้เย็นมาลงที่บ้านเลยเพื่อที่เราจะได้รักษากับข้าวไว้ตอนเช้า
อืม ครับ
แต่เช้ามาตู้เย็นมันถูกเปิดค่ะ
อืม
เปิดคาเอาไว้แล้วกับข้าวของสุก็คือลงละมาละเนระนาดอยู่ข้างล่างหมดเลยสุก็ว่าโอ้โหอะไรมันรื้อตู้เย็นกันถึงขนาดว่าของข้างในตู้เย็นมันเละออกมาข้างนอก
อืม ครับ
สุก็ยังไม่บ่นแต่ก็มองมองมั่งแหละว่ากลางคืนมันจะมีใครมารื้อกินขนาดนี้เลยเหรอเรารื้อขนาดนี้ทำไมเราไม่ได้ยินเสียงเลยล่ะสุก็เงียบเงียบไว้ก่อน
อืม
ทีนี้ของบางอย่างอ่ะพี่ป๋องอย่างเช่นพวกปลาทอดหมูทอดอย่างเงี้ยเราไม่จำเป็นต้องใส่ตู้เย็นใช่ไหมคะ
ครับ อืม
สุจะวางไว้ข้างนอกแล้วมีฝาชีอันใหญ่เลยค่ะเป็นฝาชีแบบไม้ลายสวยๆที่เขาขายกันอ่ะสุก็ฝาชีนั้นครอบไว้ไม่ต่างกันเลยค่ะเช้ามาฝาชีอยู่บนโต๊ะเนี่ยมันกระเด็นลงมาอยู่ข้างล่างแล้วกับข้าวหนูกระจายหมดเลย
อืม ครับ
หนูก็ว่าเอ๊ะเป็นน้องแมวจรหรือเปล่าแมวจรเขาแอบมากินกับข้าวเราหรือเปล่า
อืม
สุก็ปรึกษากับเจ้าของบ้านบอกว่าพี่คะหนูขออนุญาตติดมุ้งลวดได้ไหมคะแต่เป็นการติดถาวรเลยนะพี่จะโอเคไหม
อืม
เพราะว่าติดแบบถาวรเนี่ยมันดูแลรักษาง่าย
อืม
พี่เขาก็ใจดีกับสุเหมือนกันค่ะ
ครับ
บอกว่าเอาเลยหนูเดี๋ยวพี่ช่วยหารกันคนละครึ่งติดแบบถาวรไปเลยอย่างน้อยหน้าร้อนมาหนูจะได้เปิดประตูหน้าต่างและยุงไม่เข้าบ้านได้พี่โอเคติดเลยค่ะ
ครับ
เขาก็มาช่วยสุหารค่าใช้จ่ายเรื่องการติดมุ้งลวดนี่แหละสุติดรอบบ้านหมดเลย
อืม
เพราะฉะนั้นจะไม่มีแมวจรที่ไหนสามารถเข้ามาในบ้านสุได้
ครับ
แต่เหตุการณ์ไม่เปลี่ยนแปลงค่ะกับข้าวสุยังเละเทะทุกเช้าเหมือนเดิม
อืม
สุจะต้องเป็นคนมาเก็บกวาดตอนเช้าเนี่ยทุกวัน
ครับ
แต่ทีนี้มันเป็นอย่างเงี้ยมาเรื่อยๆจนบางครั้งสุมีการบ่นไปน้องแต่ละคนก็บอกว่าผมกลับมาผมไม่เคยกินเลยครับพี่กลับมาพวกผมก็เมาแย่แล้วเข้าห้องนอนกันแล้ว
อืม อืม ครับ
สุก็ว่าอ่ะช่างมันเถอะไม่เป็นไร จนมาหยุดเทศกาลสงกรานต์ค่ะสงกรานต์ที่จะถึงเรานี่แหละ
อืม ครับ
มันจะมีน้องบางส่วนที่จะไม่กลับปีใหม่สงกรานต์กัน สุก็บอกว่างั้นพี่ฝากดูบ้านหน่อยได้ไหมถึงบ้านมันจะมีกล้องก็จริงแต่ถ้ามีใครเข้าบุกรุกเข้ามาอย่างเงี้ยมันลำบากที่เราจะต้องมารีรันดูกล้องกันจะไปไหนก็ล็อกบ้านกันดีๆนะดูบ้านให้พี่หน่อยนะ
อืม ครับ อืม ครับ
น้องมันก็ครับครับเดี๋ยวผมอยู่กันเองโดยที่น้องที่อยู่นะตอนนั้นก็มีเจ้าบอล
อืม
กับเจ้าทิม
ครับ
น้องสองคนอยู่บ้านสุกลับไปที่พิษณุโลก
อืม
แค่ข้ามคืนเองค่ะพี่ป๋องเช้ามาไอ้เจ้าทิมโทรมาเลยบอกว่าพี่ผมสองคนโดนผีหลอก
ครับ อืม
บอกเฮ้ยอะไรอยู่กันมาตั้งสี่เดือนยังไม่เห็นมีอะไรเลยพี่ออกบ้านมาวันเดียวจะมาผีหลอก
อืม
แกเมาแล้วหลอนกันไปเองหรือเปล่า
ครับ
น้องมันก็บอกผมไม่ได้หลอนพี่คนอะไรมันจะหลอนพร้อมกันทีเดียวสองคน
เออ
สุก็เลยบอกเอางั้นเล่ามาให้พี่ฟังซิว่าเจออะไรกันมันบอกว่าตอนนั้นก็ซื้อเครื่องดื่มมานั่งกินกันปกตินี่แหละค่ะทีนี้มันมีเสียงโคมคามกุกกุกกักกักอยู่ในครัวน้องมันก็พูดออกไปด้วยความที่ว่าน้องเป็นวัยรุ่นเนาะพี่ป๋อง
อืม อือ ๆ ๆ
พอดื่มพอดื่มเครื่องดื่มเข้าไปอย่างเงี้ยกลายเป็นคนปากพ้อย
ครับ
ค่ะเป็นประเภทพวกปากพ้อยเป็นอเวนเจอร์ขึ้นมาเลยเก่งจะเก่งขึ้นมาทันทีน้องก็พูดออกไปบอกว่าเฮ้ยจะกินอะไรกันเสียงดังขนาดนั้นน่ะจะกินดีใจมากินก็มากันดีๆสิ
เออ อืม
ถ้าทำอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะเอาไปให้เทศบาลเขามาจับไปกันนะ
เออ
โอ้แมวพวกนี้นี่สักพักมันพอน้องพูดจบน้องบอกว่ามันมีเสียงเหมือนครกหรือเขียงอ่ะมันร่วงลงมา
อืม ครับ
แล้วมันไปกระทบกับพื้นกระเบื้อง น้องมันก็วิ่งเข้าไปดูว่าอะไรมันหล่น แต่พอเดินไปถึงปุ๊บมันไม่มีอะไรหล่นเลยค่ะพี่ป๋อง
อืม เพราะว่าเสียงมัน
กระเบื้องอ่ะเป็นรอยร้าวใช่ค่ะ
เสียงมันต้องดังอะ
ดังพี่ดังเลย
อืมครับ
น้องมันก็รีบวิ่งไปดูปรากฏว่าไม่มีอะไรหล่นค่ะแต่กระเบื้องตรงตรงหน้าตู้เย็นอ่ะมันร้าวเหมือนลักษณะคล้ายๆเราเอาครกลงไปกระแทกลงแผ่นกระเบื้องอะค่ะ
อืม ครับ อืม
มันร้าวเลยน้องมันก็ว่ามันทำไมร้าวอยู่แค่สองแผ่นหน้าตู้เย็นแล้วที่เหลือมันไม่เป็นอะไรเลยแล้วมันไม่มีอะไรหล่นด้วย
อืม
สุก็ว่าไม่จริงหรอกมั้งเดี๋ยวพี่ดูกล้องก็ได้
เออ ๆ เพราะพี่จะถามเรื่องกล้องเพราะมันมันมีกล้องอยู่นี่เนาะ
หนูก็ให้มัน ใช่ค่ะมันมีกล้องอยู่ซึ่งมันมีบางตัวที่มันส่องเข้าไปในครัว
อืม ครับ อืม
มันจะเห็นช่วงครัวแล้วก็หลังบ้าน
ครับ
สุก็เปิดกล้องตัวนั้นแหละดูรีรันช่วงเวลาที่น้องมันระบุมา
อืม
สุก็นั่งดูกันเลยปรากฏว่ามันไม่มีจริงๆค่ะไม่มีอะไรหล่นเลย
คือ ไม่มี ไม่มีเหตุการณ์ใด ๆ เลย
ไม่มีค่ะแต่มีเสียงเสียงดังเหมือนอะไรสักอย่างมันหล่น
เหรอ? ครับ
เสียงมันเข้ามาในกล้องนะคะ
อืม
มันมีเสียงอะไรสักอย่างหล่นแล้วหล่นดังแรงๆอ่ะพี่ป๋อง
ครับ หล่นแล้ว โครม
ใช่
อืม
มันต้องดังขนาดไหนอะคะคือไอ้กระกระเบื้องปูพื้นอะมันร้าวได้อะพี่ป๋องเพราะฉะนั้นมันจะต้องเป็นของที่หนักอย่างครกหรือไม่ก็เขียงอันใหญ่ๆเลยล่ะหล่นกระแทกอะมันมีเสียงแต่มันไม่มีอะไรหล่นสักอย่างเลยค่ะ
ครับ อืม
แล้วในกล้องคือเห็นอย่างเดียวว่าน้องสองคนวิ่งมาเปิดประตูครัวดูว่าเสียงอะไร
อืม
ทีนี้น้องมันก็กลับไปนั่งดื่มกันเหมือนเดิมสักพักเริ่มเริ่มไม่มีสติกันละค่ะ
ครับ
เริ่มเมากันจัดละ
<clears throat>
เจ้าทิมเหมือนกันเป็นคนปากท้าทายนะตอนที่ตัวเองเมาก็พูดขึ้นมาเลยบอกโอ้บ้านนี้ไม่มีศาลพระภูมิถ้าจะไม่มีใครดูแลเนาะมาสิมาเลยอยากเห็นจังเลยเนี่ย
อืม โอ้โฮ
แสดงอะไรก็ได้สักอย่างให้เห็นได้ไหม
อืม
เกิดตั้งแต่เกิดมาเนี่ยยังไม่เคยเจออะไรเลยฟังเขาเล่ากันจังเลยเนี่ยพอพูดจบปุ๊บพี่ป๋องประตูกระจกอะค่ะที่มันเป็นสองบานแล้วเปิดซ้ายขวาอะค่ะ
อืม ครับ อืม
อ่ะฮะประตูมันถูกเปิดหนึ่งครั้งและปิดกระแทกกลับมาอีกหนึ่งครั้งโดยที่กล้องเหมือนกันค่ะไม่สามารถจับภาพได้เลยว่าใครเป็นคนเปิดปิดประตู
อืม
ไอ้น้องสองคนนั่นพอเห็นว่าประตูเปิดปิดเองมันก็พุ่งออกจากบ้านไปเลยค่ะไม่อยู่แล้ว
ครับ
ทีนี้สุก็เลยอ้าวน้องมันวิ่งออกไปแล้วแล้วทีนี้สุนั่งดูกล้องต่อว่าจะมีใครเข้ามาในบ้านไหมปรากฏว่าคืนนั้นไม่มีไม่มีใครเข้ามาในเขตบ้านสุค่ะ
อืม อืม
แต่มีเหตุการณ์โพเตอร์ไกด์
อืม พี่จะพูดถึงคำนี้อยู่
ไฟในบ้านกระพริบ
ครับ อา
ใช่ค่ะไฟในบ้านกระพริบ
ครับ
กระพริบเปิดปิดเปิดปิดและของทุกอย่างที่อยู่ในครัวเหมือนมีใครมาเอามือลากปัดมันร่วงพี่
อืม อืม
ซอสเครื่องปรุง
ครับ
ถ้วยจาน
โอ้
มีดร่วงหมดเลยพี่ป๋อง
อืม
ร่วงระเนระนาดเลยค่ะ
ครับ
สุก็เลยเออสงสัยต้องรีบกลับแล้วล่ะสุก็หันไปคุยกับแฟนบอกเธอสงกรานต์ปีนี้เราถ้าจะไม่ได้เล่นละรีบกลับไปบ้านกันเถอะมีเรื่องแบบนี้แล้วก็ให้พี่เจ้าของบ้านเขารีรันกล้องสุก็เอาคลิปมาให้เขาดูเขาก็บอกว่าเอองั้นก็รีบกลับกัน
อืม ครับ อืม
ระหว่างระหว่างที่สุจะไปถึงบ้านพักเนี่ยกลับจากพิษโลกมาแล้วนะคะขึ้นมาที่เชียงใหม่เนี่ยสุไปแวะวัดก่อนในบริเวณใกล้ๆบ้านนี่แหละแวะเข้าวัดบอกไปนิมนต์หลวงพ่อว่าเนี่ยสงสิบเอสงกรานต์เนี่ยผมอยากทำบุญบ้านจังเลยครับนิมนต์หลวงพ่อได้ไหมหลวงพ่อบอกทำไมเหรอโยมขึ้นบ้านใหม่กันเหรอบอกใช่ครับผมมาเช่าอยู่แล้วเหมือนจะยังไม่ได้ทำพิธีขึ้นบ้านใหม่ก็เลยอยากรบกวนหลวงพ่อมาทำพิธีให้ได้ไหมครับ
อืม ครับ อืม ครับ
หลวงพ่อก็มาค่ะนัดวันกันเรียบร้อยพอถึงวันที่จะต้องทำพิธีขึ้นบ้านใหม่ละแฟนสุก็ไปรับหลวงพ่อ
อืม
กับพระลูกวัดมา
ครับ
ทันทีที่หลวงพ่อลงรถมาปุ๊บท่านยืนนิ่งเลยค่ะพี่ป๋อง
อืม
แล้วท่านก็พูดเป็นภาษาเหนือแต่สุพูดเป็นเป็นสุขอพูดภาษาไทย
อืม ครับ
เรานี่ละกันหลวงพ่อพูดบอกว่าโอ้โหไปเรียกไปเชิญเข้ามากันเลยโยม
เออ
หนูก็มองหน้าอะไรคะหลวงพ่อหนูไม่เคยเรียกเคยเชิญอะไรนะคะบอกก็เขาอยู่กันเป็นพลังงานมืดทึบเต็มบ้านเลยเนี่ย
โอ้โฮ เป็นพลังงานมืดตึ๊บเลยเหรอในบ้านอะ
ใช่ค่ะหลวงพ่อบอกยืนยืนปะปนอยู่กับคนในงานบ้านเนี่ย
โอ้ ครับ เออ
เป็นเงาดำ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 เต็มเลย
ครับ
หลวงพ่อบอกว่าไอ้ทำบุญขึ้นบ้านใหม่อ่ะหลวงพ่อทำให้ได้นะ
อืม
แต่เขาจะรับบุญแล้วไปกันหรือเปล่าอันนี้ไม่ confirm ไม่รับประกัน
ครับ
อ่ะหลวงพ่อก็ทำดำเนินพิธีทำพิธีให้พวกสุ
อืม
ทำมาเรื่อยๆจนถึงตอนที่จะต้องรดน้ำมนต์ในบ้านค่ะพี่ป๋องมันจะมีขั้นตอนในการสวดทำน้ำมนต์พิธีใช่ไหมคะ
อืม ครับ
ตอนนั้นอยู่ๆเสียงไมค์มันหวีดขึ้นมาค่ะ
อืม
ทั้งๆที่ตลอดงานไมค์ปกติมาตลอดเลยนะคะถึงจะเป็นแค่ลำโพงตัวเล็กก็ช่างสุก็ต่อลำโพงตัวเล็กแล้วก็เอาไมค์ให้ท่านกันนี่แหละตั้งแต่เช้ามาลำโพงตัวนี้ไม่เคยมีปัญหาไมค์ก็ไม่เคยมีปัญหา
อืม ครับ
แต่พอมาถึงพิธีที่จะต้องทำน้ำมนต์อยู่ๆมันมีเสียงหวีดเหมือนไมค์มันช็อตอะค่ะ มันดังวีดขึ้นมาแต่เสียงวีดนั่นน่ะ มันดังลักษณะคล้ายๆเสียงผู้หญิงกรี๊ดกรี๊ดด้วยความโมโหนะคะ
อื ม
ไม่ใช่กรีดร้องด้วยความเจ็บปวดนะ
ครับ
ใช่เป็นโทนเสียงแบบนั้นสุก็มองหน้ากันหลวงพ่อก็หันมามองหน้าพวกสุละ
อืม
แต่แต่ก็ยังยังฝืนใจทำพิธีกันต่อ แล้วก็พอทำน้ำมนต์เสร็จปุ๊บหลวงพ่อท่านก็เดินเพื่อที่จะเอาน้ำมนต์เนี่ยไล่สาดตามบ้านตามอย่างที่เราเคยเห็นกัน
อือ ๆ ๆ
ทุกครั้งที่หลวงพ่อสะบัดน้ำมนต์ไปค่ะมันมีเสียงทุบกำแพงปัง
ครับ
ปัง ปังสะท้อนกลับมาทุกครั้งเลย
อุ๊ย เออ ๆ ๆ
โดยที่รอบเว พวกหนูอะนั่งกันอยู่ตรงกลางบ้านไม่มีใครอยู่นอกกำแพง
ครับ
ไม่มีใครอยู่รอบๆด้วย แต่มีเสียงเคาะกำแพงปังปังปังเหมือนเขาไม่รับอ่ะ
เออ ไม่ แล้วหลวงพ่อทำไงอะ?
หลวงพ่อนิ่งค่ะ
เหรอ? โอ้โฮ
หลวงพ่อเก่งมากที่ประคองสติทำพิธีให้พวกหนูได้จนจบ
ครับ ก็ยังสาดน้ำมนต์ รดน้ำมนต์ พรมน้ำมนต์ไป
ใช่ค่ะ
ครับ
พยายามทำทุกอย่างให้เหมือนปกติทั้งๆที่มันเริ่มไม่ปกติแล้ว
อืม ๆ ครับ เออ
แต่สายตาของหลวงพ่อก็คือเหลือบมองซ้ายมองขวาตามเสียงทุบเลยนะคะ
อืม
วันนั้นสุรู้สึกบาปมากเลยพี่ป๋อง เพราะเหมือนเหตุการณ์ทุกอย่างไปเร่งให้พระทุกองค์รีบฉันเพลกันให้เร็วที่สุดเพื่อที่จะกลับวัดแต่พี่ป๋อง
เออ ครับ อืม
พระท่านฉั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 นเสร็จปุ๊บทุกอย่างทุกทุกองค์รีบเก็บของ
ครับ
ไปรอพวกสุที่รถเลย ทีนี้หลังจากนั้นเป็นต้นมาปุ๊บเหมือนจะดีขึ้นแต่ก็ไม่ใช่จะดีขึ้นนะคะพี่ป๋อง
อืม ครับ
มันยังมีเหตุการณ์พจไกพวกเนี้ยกุกกุกกักกักเนี่ยอยู่บ่อยๆจนสุเริ่มสงสัยละว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อืม
เพราะที่นี่มันก็ไม่มีประวัติ
ครับ ก็มันเป็นหมู่
บ้านมันก็บ้านใหม่
ใช่ ก็บ้านใหม่อะ
สุสุ ใช่ค่ะ
อืม
เพราะว่าในบริเวณหมู่บ้านอะร้านเสริมสวยมันมีสุก็เคยถามละเขาบอกว่าโอ๊ยที่นี่หมู่บ้านใหม่ยังไม่มีประวัติการฆาตกรรมข่าวเข่ออะไรสักอย่างหรอกคุณไม่ต้องคิดมากนะมาเช่าอยู่ที่นี่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม อืม ครับ
สุก็ได้ข้อมูลมาแล้วว่าเออมันไม่มีเหตุอะไรแล้วทำไมบ้านเราถึงเป็นแบบนี้
อืม
ก็พี่เสริมสวยคนเดิมสุก็เข้าไปถามไปตีเนียนไปทำผมกับเขา บอกว่าพี่บริเวณรอบบ้านเนี่ยบรรยากาศดีจังเลยเนาะแต่ทำไมดูอ้างว้างจังเลยอ่ะ
อืม
ไม่มีใครไปอยู่เลยเหรอ เขาก็บอกโอ๊ยเขาจะมาอยู่กันได้ยังไงล่ะคะเมื่อก่อนเนี่ย ข้างๆหมู่บ้านเราเนี่ยออกนอกเขตหมู่บ้านไปไม่เกินสามร้อยเมตรเนี่ย
อืม
มันคืออดีตป่าช้าเก่า
อ๋อ
ที่เขาเอาศพมาฝัง
เออ ๆ
เพราะว่าสมัยก่อนๆนู้นน่ะ ที่เท่าที่สุฟังมานะคะ
อืม ครับ
ก่อนที่จะมีเชิงตะกอนเผาศพเขาใช้วิธีการฝังค่ะ
ครับ
และอย่างบางเคสบางกรณีก็คือตามความเชื่อของเขาคือไม่สามารถเผาได้ เขาก็จะเอาไปฝัง
อื ม
อย่างเช่น ตายอุบัติเหตุตายโหงอะค่ะ
อื ม ครับ
อ่า ส่วนใหญ่เขาจะไปฝังก่อน แล้วไอ้คลองข้างคลองข้างหน้าหมู่บ้านเนี่ย
อา
ที่สุขับรถข้ามสะพานกันมา
ครับ
เขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี้ย ก่อนที่จะมีหมู่บ้านเนี้ย ไอ้คลองเนี่ย มันขึ้นชื่อเรื่องการมาเก็บศพปริศนามากเลยค่ะพี่ป๋อง
อืม ครับ เหมือนมีศพมาติด เงี้ยเหรอ?
คือไม่รู้ ใช่ค่ะ
อ๋อ ครับ
คือไม่รู้หรอกว่าเขาเสียชีวิตที่ไหน แต่ด้วยทางระยะทางน้ำไหลอ่ะ
อืม ครับ
มันชอบไหลแล้วมาติดอยู่ตรงนี้
อืม
แล้วมันมีบ่อยจนคนเขาเล่าลือกันแล้วว่าโค้งเนี้ยมันต้องมีอาถรรพ์อะไรแน่เลยอย่างเงี้ย
อืม
ทีนี้สุบอกว่าพี่ในเมื่อตำนานที่นี่มันเป็นแบบนี้แล้วเขาไม่คิดจะตั้งศาลพระภูมิก่อนจะทำหมู่บ้านเลยเหรอ
อืม
เขาบอกว่าเจ้าของโครงการเป็นชาวต่างชาติค่ะ
ไม่เชื่อ
เขาเลยไม่ใช
อ่
เขาเลยไม่ได้มีความเชื่อถืออะไรแบบนี้
ืม ครับ อือฮึ
เพียงแต่เขามองบรรยากาศแล้วว่าที่ที่เขาซื้อตรงเนี้ย
ครับ
ถ้าทำเป็นหมู่บ้านอ่ะ บรรยากาศโดยรอบมันร่มรื่น
อืม
แล้วเขาคิดว่าน่าจะขายได้
ครับ
เรื่องก็เป็นประมาณนี้ค่ะ
อื
มันทันไปอยู่ใกล้กับอดีตสุสานฝังศพมา
ม เฮ้ย คือพี่ก็เดาเหมือนกันสู่ว่าฟัง ผมว่า ผมว่าถ้ามันเป็นหมู่บ้านใหม่ แล้วก็ไม่มีเหตุการณ์ใด ๆ นะ ผมก็ยังตีความว่าน่าจะเป็นที่พื้นที่ หรือว่าที่ดินบริเวณนั้น จากที่ฟังนะสู่นะ เพราะถ้าบอกว่ามันไม่มีที่มาที่ไป ไม่มีต้นสายปลายเหตุเลยอะ มันก็น่าจะเป็นเรื่องของที่อะนะ แล้วพอรู้จากที่สู่พอบอกว่า อ๋อ คือตัวหมู่บ้านเนี่ย <tsk> อยู่ติดกับพื้นที่ที่เคยเป็นสุสานมาก่อน ป่าช้ามาก่อน ถ้า ถ้าจะตีความโดยนึกเอาเองก็เป็นไปได้ว่า เผลอ ๆ หมู่บ้านเนี้ยก็อาจจะเป็น เป็น เป็นป่าช้าเก่ามาก่อน ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้สิสุ
มีสิทธิ์เป็นไปได้ค่ะ เพราะว่าสถานที่ที่เขาบอกอ่ะ
เออครับ
มันถัดจากหมู่บ้านสู่ไปไม่ไกลเลยนะ ซึ่งเปอร์เซ็นต์ความเป็นไปได้ว่าที่ผืนเนี้ย
อืม ครับ
มันอาจจะเป็นผืนเดียวกับสุสานนั่นน่ะ
อ
มีความเป็นไปืได้มากเลยค่ะพี่ป๋อง
ม ครับ อาจจะเป็นแหล่งรวมนะ แหล่งรวมดวงวิญญาณ อะไรแบบนี้นะทุกท่าน สู่ แต่ว่าเรื่องเนี่ยมันผ่านมาประมาณ สี่ ปี แสดงว่า ณ ณ ตอนนี้สถานที่นี้ก็ยังอยู่
ยังอยู่ค่ะ
อะฮะ ยัง ยังอยู่แล้วมันยังไง พอจะมีข้อมูลไหม?
มาสุไม่ได้ติดตามข้อมูลเพิ่มแล้วค่ะ
ครับ
เพราะว่าตอนนั้นหลังจากที่สุรู้ข้อมูล
อืม ครับ
หลังสงกรานต์ที่ทำพิธีมาเนี่ย
อืม
สุอยู่กันได้ไม่ถึงสิ้นเดือนเมษาเลยค่ะปีนั้นน่ะ
ครับ อืม แล้วก็ไง move
สุยอมเสียค่ามัดจำสามเดือนเสียกันไปเลยไม่เอาแล้ว
แล้วก็ move ออก
ใช่ค่ะ move ออก
อืม แสดงว่าถ้านึกเองตอนนี้แสดงว่ามีสิทธิ์ว่าหมู่บ้านนี้ก็ยังอาจจะมี มีคนพักอาศัยอยู่ อาจจะมีไม่ได้มากนัก อาจจะยังมีอยู่บ้าง แต่คงไม่ได้เป็นหมู่บ้านร้าง อันนี้พี่เดานะ คงไม่ถึงขั้น ขั้นนั้น
ไม่ค่ะ เพราะว่าตอนสุเข้าไปอยู่อ่ะบ้านทุกหลังมีคนอยู่หมดแล้วนะคะพี่ป๋อง
ครับ อืมๆครับ
มีการใช้ชีวิตหมดแล้วแต่ว่าบ้านของสุอ่ะ
เออ
เจ้าของเขาเป็นข้าราชการค่ะ
ครับ
แล้วเขาเหมือนใช้สิทธิข้าราชการของตัวเองอ่ะ
อืม
เอามาซื้อ
ครับ
แล้วก็ตัวเองไม่ได้อยู่หรอก แล้วก็มาปล่อยเช่า
เออ
ทีนี้ความเข้าใจของสุคือ
ครับ
บ้านอ่ะ มันถูกทำใหม่จริง
อืม
แต่มันไม่มีพลังงานของคนที่เข้ามาอยู่ใช้ชีวิตอยู่อะ
ถูก
แล้วรอบบ้านมันไม่ใช่ว่ารั้วติดรั้วนะคะพี่ป๋อง
อืม ครับ
มันค่อนข้างมีพื้นที่กว้าง เพราะงั้นมัน private อยู่
อืม อะฮะ แต่บรรยากาศดีนะครับ โดยรอบนี่ถือว่าบรรยากาศร่มรื่นเลย คราวนี้มันเป็นอย่างงี้จริง
ใช่ค่ะ
ๆทุกท่าน สังเกตว่าผม ผมก็ทำรายการมานานนะ ไอ้เวลาที่เจอเคสแบบเนี้ยครับ พอเท้าความไปอะ หลาย ๆ ครั้งนะ เจ้าของ เจ้าของที่อะ หรือว่าเจ้าของหมู่บ้านอะ ถ้าเป็นชาวต่างชาติบางทีมัก มักนะ มักไม่ค่อยเชื่อ แล้วก็บางทีอะไม่ยอมสร้างสงสร้างศาล อะไรแบบเนี้ยนะครับ อ้าว มันก็มีแบบนี้นะ แต่นี่ไม่แน่ใจว่าพอมันผ่านมาประมาณสัก สี่ ปี เริ่มมีเหตุการณ์ เดี๋ยวคนนั้นเจอคนนี้เจอเนี่ย เป็นไปได้ไหมว่า ณ ปัจจุบันนี้เขาอาจจะมีการสร้างศาลใหญ่แล้ว เป็นไปได้ไหม?
เป็นไปได้ไหม อันนี้สุไม่แน่ใจค่ะแต่ถ้าบ้านแต่ละหลังจะคิดตั้งศาลของขึ้นมาเป็นของตัวเองเนี่ย
อืม ครับ ครับ
อันเนี้ยมี เพราะว่าตอนสุไปมีบางหลังละที่เริ่มตั้งศาลพระภูมิกัน
อืม ครับ อืม ก็อาจจะช่วยได้
ใช่ค่ะ
เออ นะครับ แต่สำหรับว่าฟัง ถ้าฟังเรื่องสุดี ๆ เนี่ย เอาความเป็นจริงเนี่ย เราไม่ได้เห็นผีกันเลยนะ
ไม่ค่ะ
แต่มันเป็นเรื่องของ
มันเป็น
<tsk> เขาเรียกว่า Poltergeist ครับคุณผู้ฟังนะครับ Poltergeist เนี่ย ถ ผม ผม ตั้งแต่ผมทำรายการมานะครับ แล้วผมไปทำคนอวดผี มันจะมีช่วงคลิป battle มันอธิบายยากมากนะครับ หรือบางทีเราเห็นในหนังในสารคดีอะครับ อ่า ลักษณะ อะ เป็นห้อง หรือว่าเป็นสถานที่ใดสถานที่หนึ่งเนาะ มันจะมีกล้องวงจรปิดอะครับ แล้วเขาก็จะเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่น้องสุเล่านี่แหละนะครับ เดี๋ยวไอ้นั่นขยับ ไอ้นี่ขยับนะครับ โดยที่ไม่มีสาเหตุ โดยที่ไม่ได้มีคนทำนะ นะ การขยับของอะไรแบบนี้ได้เองเนี่ย เขาเรียกกันว่าเป็นเหมือนกับเป็น Poltergeist คุณผู้ฟังนะ เป็นเหมือนผี Poltergeist ที่ขยับสิ่งของได้ ขยับนั่นทำอะไรแบบเนี้ยได้ แต่มันก็มักจะไม่ค่อยเห็นเป็น เป็นรูปเป็นร่างถูกต้องไหมสุ?
ใช่ค่ะ
เออ
เพราะในกล้องเองก็ไม่ไม่ได้มีรูปร่างอะไรให้เห็นนะคะ
นะครับ ครับ
แต่เป็นเหตุการณ์โพลเตอร์ไกด์นี่แหละค่ะ
อืม แต่รู้แหละ มันน่าจะมีมวลพลังงานอะไร บางอย่าง สัก สักอย่างอยู่ในบ้านนั่นแหละ
ใช่ค่ะ
เออ นะครับ ผมถึงบอกบางทีนะไอ้กล้องวงจรปิดเนี่ย ดีมันก็ดีนะ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราติดตั้งกล้องวงจรปิดแล้ว แล้วเกิดมาดู มาดูนะว่าฟังนะ ในบ้านเรานะ หรือในห้องเราอะ เกิดถ้ามันมีอะไรบาง บางอย่างมันขยับโดยไม่มีสาเหตุเนี่ย <chuckles> บางทีมันก็ทำเราอกสั่นขวัญหายเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ จากที่รู้สึกปลอดภัยเราก็จะ
ครับ
อืม บางอย่างเราก็ไม่น่ามาเห็นมันเนาะอย่างเงี้ยพี่
เอ๊ะ เออไม่เห็นเสียดีกว่านะครับ
ใช่ค่ะ
ผมมาดูหลายคลิปแล้ว บางทีเก้าอี้เลื่อนเอง บางทีของบนโต๊ะเหมือนขยับได้คุณผู้ฟัง บางทีของบนโต๊ะเหมือนกับมีอะไรไม่รู้ เหมือนเอา เหมือนเอามือปัดอะ เหมือนที่พี่ พี่ เหมือนที่สุเล่าอะ เหมือนเขาเอามือปัด อะไรอย่างเงี้ย ทำให้ของมันเคลื่อนจากซ้ายไปขวา จากหน้าไปหลัง แล้วบางทีเคลื่อนด้วยความเร็วก็มี เคลื่อนด้วยความแบบช้า ๆ ก็มีนะสุคุณผู้ฟังครับ ของสำหรับ Poltergeist นะ ผีที่ไม่ได้ ไม่ได้เห็นเป็นรูปเป็นร่าง แต่เป็นจากการขยับของสิ่งของ ณ ตรงนั้นครับ
ค่ะ
โอ้ โอ้โฮ นึก ผมนึกภาพตามแล้วว่า ผมนึกในใจ เออ ก็มันมีกล้องวงจรปิด แต่พอดูทุกครั้งทีไรมันก็ไม่ได้เห็นอะไร แต่เห็นของมันเหมือนกับมี <tsk> อะไรสักอย่างทำให้มัน มันขยับนะสุเนาะ
ใช่ค่ะ ซึ่งตอนแรกถามว่าทำไมถึงอยู่ตั้งแต่ปีใหม่ถึงสงกรานต์ได้
เออ อืม ครับ
คือสุมีวิทยาศาสตร์ในตัวเองมากพอจะเอามาพิสูจน์เพื่อให้ตัวเองสบายใจ
อืม ครับ อืม
แต่ทีนี้ความเป็นแม่บ้านพอเราบ่นไปแล้วมันไม่มีเหตุอะไรมารองรับเนี้ยสุก็หยุดคำบ่นไป
เข้าใจ อืม ครับ
แต่มันติดอยู่ในใจของสุเองแล้วสุไม่คิดที่จะพูดกับพวกน้อง
เออ ครับ
เพราะเราก็กลัวว่าน้องจะกลัวหรือเปล่า
อืม เนาะ ทั้งข้าวของ
แต่กลายเป็นว่าเขามาเจอกันเองกับตัว
ใช่ ทั้งข้าวของ ทั้งของกินของใช้ เออ เหมือนมีคน <tsk> เหมือนมีคนเยอะแยะมากมาย เหมือนมีพลังงานอะไรเต็มไปหมดในบ้านหลังนี้ว่าฟัง แล้วมันก็สร้างปรากฏการณ์แปลก ๆ เนาะนะครับ อ้าว นั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนะสุนะ
ค่ะ
เออ พี่อะชอบคุยกับสุ ผมมีโอกาสได้คุยกับน้องอยู่หลายครั้งว่าฟัง แต่ก็ไม่ได้คุยกันบ่อยเนาะ บางทีเราก็จะ จะ จะวนมาเจอกัน สุชอบมีเรื่องอะไรแบบนี้ว่าฟัง มาเล่าให้พวกเราฟัง ยังไงขอบคุณมากนะสุนะ แล้วถ้ามีประสบการณ์อื่นใดนะ
ค่ะ
ก็นำมาแลกเปลี่ยนนำมาเล่าสู่กันฟังใหม่นะครับ
ได้ค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบพระคุณมาก ขอบพระคุณมาก ขอบพระคุณมากสุ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ อ่า
สวัสดีค่ะ
ครับ